ไม่มีจะถาม มาเร็วไปไหนดีพี่ ข้างหลังไหมข้างหลังมันขึ้นข้างบนได้
ข้างหลังข้างหลัง เฮ้ยแบบนี้แมปอะไรวะเนี่ย
ร้านมินิมาร์ท
หาของกินดิ
มามินิมิมิ
ขึ้น ทำไมพี่ขึ้นไม่ได้วะ
เอา
โอ๊ย
ขึ้นยังไงเนี่ย
โอ๊ย
อ่ะ
โอ๊ย
กระโดดลงอ่ะ
โอ๊ย อะไรเขาไปอยู่นั้นกันเหรอขอให้ฟ้าผ่าสาธุ มาด้วยมาด้วยอ้าวหายคนหาย
เออกระโดด
ฮ่าอยู่ที่สูงด้วยเป็นไงล่ะ
โดดลงก่อนทีนึง ไม่ตายหรอกไม่ตายคิดไปเอง
คิดไปเอง
ที่ทุกคนเห็นอยู่มันเป็นแค่ภาพลวงตา
ใช่
วิชามายา มายาดิเอ้ยทำไมมันดูวิ่งช้าจังเอ้ย ไอ้มันตึกเคลื่อน
ตึกเคลื่อนตึกเคลื่อน
วิ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวตึกมันจะเดี๋ยวจะตกน้ำแล้วจะตกน้ำ
วิ่งไปทางขวา
จะตกน้ำ แล้ว
ไม่อยู่ในตึกติดในตึก
พี่เห็นนิ้วมุดลงไปใต้ตึกเลยเมื่อกี้พี่เห็นนิ้วตกลงไปวุบใส่ต่อหน้าพี่เลย
ไอ้หนูไม่ตาย
รอดแล้วรอดแล้วเรารอดแล้วทุกคนเรารอดแล้ว
นาย
ผมจะพาทุกคนรอดด้วยกัน
เจอยัง
นะ
ทีนี้ต้องวิ่งวิ่งวิ่งไปทางตึก
พี่เห็นนิวละ
วิ่งต้านตึกวิ่งต้านตึก
นิวมีปีกนิวก็บินเด็
ขี้เกียจใช้
ขี้เกียจใช่โอ้ยเจ็บเจ็บจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วพี่ตายแล้วจริงจะตายแล้วใกล้แล้วใกล้ใกล้มองแล้วใกล้แล้วใกล้อย่าดันติอุ้ย
<laughs>
ใกล้ใกล้ใกล้แล้วใกล้ใกล้ไม่ตกตอนเนี้ยอะไรดีดมดกัดยังตายเลยตอนเนี้ย
ระวังตก แล้วเมื่อไหร่บ้านมันจะตกวะร้านอ่ะ เอ้ยเอ้ย
เหนื่อยแล้ว รอความตาย
<laughs> มีคนตายต่อหน้าหนูคนนึง
โอ้ยมันกี่ลิตรวะเนี่ยตายแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยหมดแล้วโอ้โห
แล้วมันสั่นแบบเราเดาทางไม่ได้เลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวา
หนูยืนแล้วยืนทำกลางแผ่นดินไหว
หมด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 รอดรอดรอด
เฮ้ยโมเดล headquarter วะ ขึ้นมาเหรอ
ขึ้นขึ้นขึ้น
เหมือนจะเป็นฝน เมฆมาเนี่ยฝนอีกแล้ว
ไม่กลัวหรอกฝนน่ะ เดี๋ยวจะตากฝนโชว์ อยู่ไหนเนี่ย
ตึกซ้าย
อะไรวะ พี่มาขวานิวไปซ้าย
เอา แล้ว พี่ไปขวาได้ยังไง อะไรทำให้พี่ไปขวา
พี่เชื่อในสัญชาตญาณของพี่ ไปบนสุดเลย อุ้ยทำไมพี่ต้องไป หนันแม่งที
thunderstorm ไม่เอาหนูอยากขึ้นอ่ะออกไป
ขึ้นดิขึ้นดิ มาไปโอ้ยจะตกตายแล้วเนี่ย
เออ
ใครมันถีบตกวะเนี่ย ถึงแล้วเว้ย ยังไม่ถึงยังไม่ถึงเดี๋ยวถ้าผ่ากลางบันไดนี่อ้าว อ้าวอยู่ไหนอะโอเค เฮ้ย
ไอจุดสูงสุดพี่นาย
อ้าวไม่เห็นเลยเลยทีนี้เฮ้ยเราอยู่ตรงเมฆเลยเนี่ยเราอยู่ในเมฆเลย เราอยู่ในเมฆเลย
นี่ไงเทพที่แท้จริงไง
อ๋อเราเป็นคนสั่งสายฟ้าพวกนี้ใช่ไหม
เออ
อ้าว
อ้าวไม่ตายได้ไงฮะ
ไม่รู้แต่หัวพี่ตกน้ำแล้วเนี่ย อะไรวะ
แล้วเลือดมันเตะถ้าไม่เจ็บมันต้องเลือดเต็มดิไม่ขึ้น
อะไรอ่ะ
มันบั๊กอะไรก็ไม่รู้ช่างมัน ไป
ขึ้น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 ไอ้แทงน้ำเนี่ย
อ่า
โอ๊ยดันทำไมวะ เฮ้ยไม่อยากมุดตูดมึงออกไป อ่ะ นั่น
แล้วพี่ไม่ขึ้นทางเออ
เดี๋ยวนิวมาแทงตูดพี่อีกเนี่ยเดี๋ยว
ตก จะตายละ
ยังไม่ทันเริ่มเล่นเลยจะตายละนี่เดี๋ยวมีคนมาผลักอีกเดี๋ยวดู ไหนนิวอยู่ไหน
กำลังขึ้น
โอเคเห็นเลือดแล้ว เอาแสดงเลย เดี๋ยวตกอีกเดี๋ยวตกอีก เดี๋ยวตกอีก แล้วข้างบนมันขึ้นไปเฮ้ย
เดลี่ไปเลย ไอชิบหายมีคนป่วยวันนี้พี่อะพี่อะพี่ป่วยอ่ะ
นี่ทำไงอ่ะ
ไม่รู้หนูตายแล้วเออ เอา
ชิงตายก่อนชิงตายก่อน ไม่อยากตายด้วยไวรัส
ยิงมันสีแล้วเขียวอ่ะ เฮ้ยพี่จรวดอีกแล้วอ่ะ
ขึ้นจรวด ขึ้นไปตายใช่ไหม
เออ พี่นายไปยืนตรงที่จุดจรวดกัน
เอางั้นเหรอ
เออมา
นิวคุณนิวก็มีภารกิจที่เขาต้องทำ
ไม่ยากเกินไปแล้วก็ไม่ยากเกิน ที่เราจะทำอ่ะ
เมฆมา
แล้วใครมันจุดเนี้ยมันจะรีบไปไหนอ้าว
ไม่ตายไม่ตาย
พายุทาย
สรุป
ลอยอยู่เงี้ย
มันไปแล้ว
พายุทาย เพื่อ
อ๋อพายุทรายก็ต้องระวังของใช่ไหม
แต่มันมีคนตกมาตายเต็มเลย พี่นางปีนขึ้นไปข้างบนกัน
โอ้ยมองไม่เห็นอะไรเลยอะพอเปิดมุมกว้างอะ
ไปเล่นข้างบนกันปีนไปเล่นข้างบนกัน
ไป ระวังของบิน
อ๋อหนูไม่ได้ระวังของบินนะหนูไม่ได้ระวังของ
โอ้ย อ้าว อ้าวชวนพี่ขึ้นไปแล้วเหงาเลยทีนี้
หนูยืนอยู่บนเหมือนแผ่นกระดานแผ่นหนึ่งแล้วแผ่นกระดานมันปลิว
เอาเหงาดิทีเนี้ย เอ้ยแล้วอยู่ตรงนี้ไม่ปลอดภัยโอ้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 ย
พี่หาพื้นสีเขียวยืนอ่ะ
หาอยู่หาอยู่ เดี๋ยวพี่อยู่ต้นลมพี่อยู่ต้นลม
ตอนเรามาคิดว่าช่วยอ่ะ
ต้นลมต้นลม ต้นลมมันจะพัดไปทางนู้น
<laughs> มันจะพัดพี่ไปชนกับของอ่ะ
ชิบหายงั้นหัวแตก ว่าไงเพื่อน มีใครบาดเจ็บไหม
ซิโนมาจิวาตามิอือ
ถ้าเป็นของจริงนี่มันพัดคนไปแล้วเนี่ยไม่มีคนมายืนเท่ๆอย่างนี้เลยนะดูดิ
สุดยอดเลยนะ
พายุทรายอ่ะโหของไปหมดแล้วว่าไม่เหลือของแล้วว่าดูดิ ไม่เหลือของสักชิ้นอยู่บนเกาะแล้วอะ
ทอร์นาโดอะทอร์นาโด
เฮ้ยทอร์นาโดหรือยืนอยู่ในวงโชว์เลย
หนูกระโดดเล่นในทอร์นาโดยังได้
แต่ว่าออกมาอาจจะไม่ครบ32เท่าไหร่นะ
อ่าฮะ
ขาหายบ้างแขนหายบ้างอะไร
แต่เลื่อนไม่ลด
แต่เริ่มไม่ลด งงเหมือนกัน ชิวแล้วนี่ชิวแล้ว
สิ่งที่ทอร์นาโดมันน่ากลัวมันไม่ใช่ตัวทอร์นาโดนะ มันคือ object ที่เราวนอยู่รอบทอร์นาโดอ่ะ
ไม่คุ้นหรอ
อ๋อเออ
คุ้นไง ไปขึ้นเครื่องไปขึ้นเครื่อง
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นขึ้นขึ้น
ไปไปไปอยู่ไหน
เฮ้ยใครมันให้พี่ขี่หัววะ ไวกิ้งก็มีนะ ไปขึ้นเอา
มา
ขึ้นขึ้นขึ้น
คือหนูขึ้นฝั่งซ้ายอ่ะ
พี่ไม่เห็นนิวเลย เห็นละ
อายุซ้าย
ไม่กลัวเราจะปิวไปกับของนี่แหละ ไม่เห็นไปเลยอะโอ้ไม่เห็นดีดเลย
เมื่อไหร่มันจะ มันไปดิมันต้องไปต้องมีคนกดอ่ะ
ไม่มีคนกดเหรอ ไหนอะที่กดอะอยากเห็นอะ
เดี๋ยวไปดูก่อน
พี่ไม่เห็นที่กดเลย
รถอะไรเนี่ย ไปเล่นม้าหมุนกันพี่
ไปไปไป
พี่ขึ้นตัวนั้นเหรอของหนูต้องตัวนี้
ทำไมมาไม่หมุนนะ มาหมุนแต่ไม่หมุนอะ
อ้าว
แล้วมันเราหนักไปเหรอ
ถ้าเราโดดออก
นิ้ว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 ออกมาออกมา
อะไร
มันจะปิว อ๋อมันหลุดมันหลุด
ไปเล่นนี่ดีกว่าโอ้ยอยากเล่นในไวกิ้งอ่ะ
ไวกิ้ง
เออ
เห็นไหมล่ะไวกิ้งคือไวอะไรตอนเนี้ยดู ไม่เหลืออะไรแล้ว
ไปเล่นไอ้ปีนเสาไหมพี่ปีนเสา
ปีนเสาอีกส่วนเก่งจังวะ
ปีนเสา
สาวๆบินไปแล้วนะสองอัน
บินมาปีนมา ไม่บินเนาะเอาเปล่ากล้าเปล่า
โอ้ย
หนูนั่งอยู่บนเก้าอี้ ถ้าเก้าอี้ปลิวหนูก็ไปด้วย
เออ
เฮ้ยชิบหายมันยังมีทรายติดนี่หว่าอะไรที่โดนทราย
ดันเหยียบหัวหน่อย เหยียบ
ทำอะไรไม่ได้หรอกนะทรายแค่นี้
เหยียบ
ไอพี่ว่าเสานี่มันจะล้มไปทับใครวะ
เนี่ยถ้ามันจะล้มมันก็ทับพี่ก่อนคนแรกอะ
ไอพี่งั้นเราต้องมี challenge นี่ตรงนี้เลย
อะไร
นี่ไงหนูโดนเสาฟาดแล้ว ยังไม่ตายเลย
ตายป่ะ
ไม่ตาย เสาฟาดยังไม่ตายเลย
รอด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  อีกสักตาอีกสักตา
ผมไม่ใช่มนุษย์แล้วพี่
ตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง
ไป ฮ่าฮ่าฮ่า
เดินเจ็บถอยหลัง ถอยหลัง
หนูว่าไม่ฝนก็พายุ
เอาอีกแล้ว ถ้าฝนก็ชิวสิครับอยู่ตรงนี้ พายุก็ชิวครับผม อยู่ไหนอะ
ข้างบน
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ แบบนี้เลยต้องขึ้นไปข้างบนให้ได้ บนที่สุด โอ๊ย
Thunderstorm
เอาอีกแล้วเหรอ
พี่นายยืนตรงกระจกเลย
เออเอาดิ เอาดิ
แค่กระจกบานเดียวเลย
เอาดิ
นี่หนูยืนจุดกึ่งกลางด้วยเป็นไง
อู้ อู้ อู้
จุดกึ่งกลางจุดกึ่งกลาง
โอ้
กึ่งกลาง
โอ้ ไป
กึ่งกลางเอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก อือ มันตีกันเองตายก่อน <laughs> ดูสภาพละ โอ้ แล้วนิวอ่ะ <laughs> เป็นไงล่ะ จุดกึ่งกลาง <laughs> ว้าบ
อืม
<laughs> โอเคโอเค
คือคิดว่ามันจะโดนแค่พี่ไง
<laughs> จากลากันตรงนี้เนาะสำหรับวันนี้
ครับผม
เดี๋ยวมาเล่นกันใหม่นะครับผมใครจะเล่นด้วยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะเดี๋ยวจะมาเล่นด้วยกันด้วย โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ